สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ สวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ทุกๆกลุ่ม ไม่สูงค่ะพี่น้องชาวไทยใหญ่ อโยนาไซพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับแล้วก็พี่น้องชาติพันธุ์ทุกๆกลุ่มนะครับ วันนี้พบกับผมเต่านินจานะฮะ ทาง SSK ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าว วิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการสู้รบในพม่าที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะฮะ แล้วก็ พื้นที่การสู้รบเนี่ยที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดนะครับแต่เราจะมาพูดถึง เรื่องของการสู้รบเมื่อวานนี้นะครับ ที่ทางการพม่าได้มีการส่ง เฮลิคอปเตอร์หรือว่าฮอ จำนวนสามลำ นำหน่วยคอมมานโดนะหน่วยกล้าตาย ที่ถือว่าเป็นหน่วยรบที่เก่งที่สุดของพม่าอีกหน่วยหนึ่งนะครับ เข้ามากวาดล้างกองกำลัง tnla และก็กองกำลังของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์หลายๆกลุ่มในพื้นที่ แต่ปรากฏว่าถูกสวนกลับนะฮะตายเรียบนะ นี่คือเรื่องราวข่าวที่เราจะมานำเสนอกันในวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าทางพม่า ยังมีการสู้รบอย่างหนัก และที่แน่นอนนะฮะ ผมเต่านินจาเคยบอกเอาไว้ว่าพม่าจะเสียพื้นที่ และการรบในครั้งนี้เนี่ยนะฮะพม่าจะเพลี่ยงพล้ำ และแน่นอนฮะ พม่าเองนะจะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างแน่นอน ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ทั้งๆที่กองทัพพม่ามีอาวุธยุทโธปกรณ์นะมีกำลังทหารที่แข็งแกร่ง มีเครื่องบินรบมีรถถังมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สาเหตุง่ายๆก็คือว่า กองกำลังใดก็ตามในประเทศใดก็ตามนะ ถ้าขาดกำลังหนุนจากประชาชน กองกำลังนั้นก็จะมีโอกาสที่จะเพลี่ยงพล้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหตุก็เพราะว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยกองทัพพม่านะได้มีการเกณฑ์คนจากชาติพันธุ์อื่นๆเข้ามาเป็นทหาร ดังนั้นเมื่อมีการที่จะไปรังแกใครก็ตามก็ยกเอากองกำลังที่ชำนาญในพื้นที่ไปทำการสู้รบนะฮะ ก็จะทำให้กลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์นั้นแตกกระสานซ่านเซน นะครับ แต่ในครั้งนี้ ประชาชนชาวพม่าเองไม่เอาพม่า แล้วก็ออกมาตั้งรัฐบาลเงาแข่งคือ เอ็น ยู จี และกองกำลัง พี ดี เอฟ นะต่อสู้กับทหารพม่าโดยตรง ดังนั้นจึงทำให้กองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์นั้นเกิดความแข็งแกร่ง นะครับ แล้วก็ตอบโต้ต่อสู้กองกำลังทหารพม่า จึงคาดว่า ปีหกเจ็ดเนี่ยนะ ไม่เกินเมษาเชื่อเหลือเกินว่า ทหารพม่าจะพ่ายแพ้ นะครับ แล้วจะแบ่งพื้นที่การปกครอง แตกออกเป็นประเทศย่อยๆ หรืออาณาจักรย่อยๆ แต่นั่นหมายถึงว่ากองทัพพม่าก็ยังไม่สูญสลายนะฮะ ถ้ากลับตัวกลับใจ แล้วมาอยู่กับรัฐบาลของ เอ็น ยู จี หรือท่านองซานซูจี นี่คือสิ่งที่สำคัญ นะครับ ที่เราอยากจะบอกนะฮะ แต่ในวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องการสู้รบเมื่อวานที่ผ่านมา ว่ามันเกิดขึ้นแล้วเป็นอย่างไรบ้าง พม่าสูญเสียอย่างไร ถ้าเรารู้เรื่องเพียงแค่นี้ เราก็จะสามารถคาดเดาออกได้ว่า มินอองไลน์ พยายามที่จะทำอย่างที่ผมได้เคยพูดไว้ พยายามที่จะใช้อาวุธก็คือเครื่องบินรบที่เหนือกว่าถล่มทุกพื้นที่ก่อนที่ตัวเองจะพ่ายแพ้ แต่นั่นก็ ขึ้นอยู่กับว่าทหารส่วนหนึ่งที่รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าตัวเองพ่ายแพ้ เขาจะยอมทำหรือไม่ แต่ณเวลานี้ปฏิบัติการนั้นกำลังเกิดขึ้นแล้วอย่างกรณีของเมื่อวานนี้นะครับ
နမ့်ခမ်းတိုက်ပွဲမှာ ရဟတ်ယာဉ်
โดยเมื่อวานนี้นะฮะ
မိနစ် ငါးဆယ် ကျော်ကြာ ထိုးစစ် တဲ့
วันที่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
လေနဲ့ထိစပ် တဲ့
ทางกองทัพพม่าได้ส่งเฮลิคอปเตอร์จำนวนสามลำโดยนำหน่วยคอมมานโดนะฮะหน่วยกล้าตายเข้าไปในพื้นที่
ရှမ်းပြည်နယ် မြောက်ပိုင်း နမ့်ခမ်းမြို့ရဲ့ အာဏာသိမ်း စစ်ကောင်စီ ကို ဩဂုတ်လ ဆယ့်နှစ်ရက်နေ့က T N
ฐานที่มั่นหลักที่เมืองน้ำคำ
မဟာမိတ် တပ် တိုက်ခိုက်မှာ
เขตชายแดนจีนรัฐฉานจำนวน
အဆိုပါစခန်း ထဲ ကိုရဟတ်ယာဉ် သုံးစီးနဲ့ ကြောင်း ပစ်
ห้าสิบคน นั่นคือกองกำลังคอมมานโด
စစ်ကူ လာ ပြီးချ နေ မှာပဲ
ที่ถือว่าเป็นนักรบที่เก่งที่สุดของพม่า
မဟာမိတ်တပ်တွေက ဝိုင်းဝန်းပစ်ခတ် တိုက်ခိုက် ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။
นะฮะ หวังจะเข้าทำการตีตลบหลังกวาดล้างกองกำลังที
အဲဒီလိုမျိုး တိုက်ခိုက် တဲ့
เอ็น แอล เอ
ကြောင့်ရင်းနဲ့ ဆင်းလာ တဲ့
ที่กำลังรบกันอย่างหนักในพื้นที่ดังกล่าว
စစ်သားတွေ သုံးဆောင် တွေကို ရဟတ်ယာဉ်ပေါ်မှာ ရှိတဲ့ထိထိမှန်
นะครับ แต่หลังจากที่
သူတွေကိုလည်း
กำลังลงจากเครื่องหรืออก็โดนฝ่าย
သွား ပေါ် ထားခဲ့တယ်လို့
ที เอ็น แอล เอ ซุ่มยิงอย่างหนัก
ပါတယ်။
จนไม่สามารถที่จะตอบโต้ได้และมีการปิดพื้นที่ซุ่มยิง
ဒါအပြင် ဝန်း ခံလိုက်ရတဲ့ စစ်သားတွေဆီကနေ လက်နက်မျိုးစုံစ
มาหลายทิศทาง
ကျည်ဆန် သေတ္တာ
จึงทำให้หน่วยทหารคอมมานโด
ဆေး နဲ့ သုံးဆောင်ပစ္စည်း တွေ
ที่พม่าคิดว่าเก่งที่สุดอีกหน่วยรบหนึ่ง
ရမိ
ถูกกองกำลัง ที เอ็นแอลเอที่ซุ่มรออยู่สาดกระสุนมา
ဒီဇင်ဘာ က တို့ တပ်ဖွဲ့ပါ နေတဲ့ငါးဆယ့်တစ်ယောက်က
จากทุกทิศทางนะ
နှစ်ယောက်ပဲ
จนทำให้ทหารคอมมานโดนักรบที่พม่าคิดว่าเก่งที่สุด
ရှယ်ရက်နေ့ မှာတော့ လေကြောင်း ကိုဆုံး ကြတာလို့ T N L A နဲ့ နီးစပ်တဲ့ သတင်းရင်းမြစ်တွေကပြော ပါတယ်။
อีกหน่วยรบหนึ่งนั้น ตายเกลี้ยงนะครับ
ရှမ်းပြည်နယ်မြောက်ပိုင်း ပြည်နယ်
เหลือแค่สองคนที่รอดชีวิตบาดเจ็บหนึ่ง
က နမ့် ခမ်းနဲ့ တစ်ရာ့ ငါးမိုင် မှာ အာဏာသိမ်း စစ်တပ် က
และถูกจับเป็นหนึ่งนะ ทางกลุ่มทีเอ็นแอลเอจึงได้เข้ายึดทั้งหมดโดยใช้เวลาการต่อสู้
ဒီဇင်ဘာလ ဆယ့်တစ် ရက်နေ့နဲ့ ဆယ့်နှစ် ရက်နေ့ လေကြောင်း ကဗုံးကြဲ တိုက်ခိုက်ခဲ့တဲ့ ကြောင့်
ไปเพียงชั่วโมงเศษๆเท่านั้น
စစ်သားနှစ် ဦး ထိခိုက်ပျက်စီးခဲ့ရ ပြီး ထိခိုက်ဒဏ်ရာရရှိတဲ့
เหมือนกับว่า ทางการทหารพม่านะได้ส่งหน่วยคอมมานโดชุดนี้เข้าไปเป็นเป้าซ้อมยิง
လို့
หรือเท่ากับจงใจส่งไปตายชัดๆ ไม่ทันได้รบไม่ทันได้ยิงอะไรสักอย่างนะก็ถูกกวาดเรียบดังกล่าวนะครับ สำหรับจุดอ่อนของกองทัพพม่าอีกเรื่องก็คือชอบสร้างหนังรบกับกลุ่มชาติพันธุ์เป็นการสร้าง เพื่อที่จะให้เป็นขวัญกำลังใจให้กับทางกองทัพนะบ่อยๆและทุกครั้งที่ทำการรบก็จะชนะมาโดยตลอดจนลืมไปว่านี่คือเรื่องจริงสนามรบจริงเจ็บจริงตายจริง สงสัยจะอินกับการสร้างหนังมากไป จึงทำให้ทหารโรยตัวลงมาหาหากระสุนปืนดังกล่าว ไม่เพียงเท่านั้น ฮอที่มายังโดนยิงแม้จะรีบหนีไปแต่ก็คาดว่า น่าจะตกที่ใดที่หนึ่งอย่างแน่นอน ส่วนคนบาดเจ็บก็ถูกทอดทิ้งไว้ไม่กล้าที่จะกลับมารับ รีบขับหนีสุดชีวิตเพราะถูกฝ่ายต่อต้านยิงอย่างหนักแล้ว ส่วนคนข้างหลังแล้วแต่ชะตากรรม นี่คือการกระทำของกองทัพพม่าจะเป็นอย่างนี้มาโดยตลอด จะไม่ได้ค่อยสนใจทหารของตนเอง แม้จะมีการตั้งฐาน นะของทหารพม่า ก็จะขาดการส่งกำลังบำรุงทั้งอาวุธและอาหาร ทำให้พม่า นะกองทัพพม่าทหารพม่าหลายหน่วยหลายพื้นที่ นะ ต้องไปกินเขาเรียกอะไรต้นกล้วยนะครับเป็นอาหาร ดังนั้นจึงจะเกิดให้เกิดความท้อท้อแท้ นะการหมดกำลังใจในการที่จะสู้รบนะจึงพ่ายแพ้มากขึ้นเรื่อยๆและมีการหลบหนีมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะมีการสู้รบหนักรุนแรงทางกองทัพพม่าจึงได้ใช้เครื่องบินรบ เฮลิคอปเตอร์โจมตีต่อเนื่องอย่างหนักทำให้บ้านเรือนประชาชนเสียหายตายจากไปหลายคน คนในพื้นที่เล่าว่าเมื่อก่อนทางกองทัพพม่าใช้เครื่องบิน ไม่เกินสามลำภายในเดือนนี้ เดี๋ยวนี้กองทัพพม่าใช้เครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ ทางอากาศรบกับฝ่ายต่อต้านฝ่ายพันธมิตรวันละหลายรอบ ไม่น้อยกว่าเจ็ดลำต่อครั้ง ทั้งเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบนะ เพื่อส่งกำลังพลเสบียงและอาวุธนะเพราะไม่อยากสูญเสียฐานที่มั่นสำคัญ ฐานหลักในเขตเมืองน้ำคำนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามทางกองทัพพม่าเองไม่สามารถที่จะต้านกองกำลังของ กลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ที่สู้รบเพื่ออิสรภาพของตัวเอง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ และเชื่อเหลือเกินว่าอีกไม่นานนี้ ประเทศพม่าจะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจะแตกออกเป็นหลายรัฐและหลายประเทศอย่างแน่นอน นะครับ เหตุก็เพราะว่าความจริงจังจริงใจของพม่านั้นไม่มีมาแต่เดิม ดังนั้น จึงทำให้กลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ไม่เชื่อ นะในเรื่องของการที่จะ มาจับมือกันเพื่อหยุดติ่งหยุดยิงนะแล้วก็มาร่วมกันสร้างชาติเพราะทุกครั้งที่ทหารพม่าชนะทหารพม่าก็จะรุกหนัก แต่ทุกครั้งที่ทหารพม่าเริ่มพ่ายแพ้ ก็จะมีการขอยุตินะขอเจรจาการหยุดยิง และเมื่อหยุดยิงเสร็จเรียบร้อยทหารพม่า สามารถสร้างฐานกำลังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้ ก็จะแอบกลับมาโจมตีเป็นอย่างนี้เรื่อยมานะเป็นระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปี ด้วยเหตุนี้กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆจึงไม่ยอมที่จะวางอาวุธและประกาศจะยึดเมืองหลวงเนปิดอร์หรือขับไล่ นะมินออนไลน์ออกไปจากประเทศนี้ ในที่สุด นี่คือความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่นานนี้ครับ สำหรับข่าวนี้นะฮะได้รับการแปล เขียนข่าวโดยดีเจวุ้นนะทีมงานของเราที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ